ลด 10 กิโลง่ายๆด้วยอาหารแพลนต์เบส อาหารแพลนต์เบสก็คืออาหารที่กินเน้นพืชเป็นหลักนะคะ เน้นกินคาร์บเชิงซ้อน กินผักผลไม้เยอะๆ Nista เริ่มกินอาหารแพลนต์เบสมาตอนนี้ก็ครบ 6 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้หายไป 14 กิโลเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อน Nista เป็นคนที่เน้นกินเนื้อสัตว์เป็นหลักเลยนะคะ พอสนใจเรื่องสุขภาพก็เลยหันมากินพืชค่ะ และเกือบทุกคลิปของ Nista เพื่อนๆก็จะสังเกตนะคะว่า Nista กินมันหวานเยอะมากๆเลยค่ะ ใช้คำว่าขาดไม่ได้เลยดีกว่า วันนี้จึงอยากจะมาเล่าถึงประโยชน์ของการกินมันหวานนะคะ มันหวานมันเทศ มันฝรั่ง มันญี่ปุ่น มันไทยสามารถกินได้หมดเลยค่ะ มันเทศมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยนะคะ มีทั้งวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e, ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผิวพรรณของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เสริมภูมิคุ้มกันด้วย มีวิตามิน B6 ด้วยนะคะ ฟังจบคิดว่าเพื่อนๆต้องหามากินแล้วแน่นอนเลย